Red wine red wine กินกับอะไร
หัวแดง
กิน
กินกับ
กินกับอะไรลูกเนื้อ
เนื้อแดง
อ้าว very good very good กินกับ beef
เนื้อ
เนื้อทั้ง
อ่
ซอส
หลาย
า กินกับเนื้อทุกอย่างทุกชนิด
โอ้โหลูก ปิ๊บเปี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น
บา
white
ชิวแก้วครับ
โด
wine
ชิวแก้วชิวแก้ว
จะกินกับ fish
เพื่อที่จะ
fish
test ความเย็น
อาหารทะเล
อันนี้น้ำแข็งไต่แก้วนะครับไม่ใช่รถไต่ถัง
อ่าซีฟู้ดถ้าเป็นซีฟู้ดก็ส่วนมากก็จะกินกับอันนี้ก็ได้ rosé wine อะไรแบบเนี้ย
เอาน้ำแข็งออกนะครับ เดี๋ยวจะเติม ไวน์นะครับ
ไม่มันจะมันจะเพิ่มขึ้นมาได้มึนนะ
นี่เพิ่งเปิดนะครับ ลงไปไม่ถึงสองนิ้วมือ เพราะว่าเยอะไม่ได้นะ
แต่ว่าอาการเริ่มมา
เยอะแล้วมันจะเซครับ
ดีกรีขึ้นดีกรีขึ้น
อาการเริ่มมา
เออ
ดีกรีขึ้น
เขาบอกว่าดินใส่แก้วก่อนแล้วก็ดมใช่ไหม ผมไม่ฮะ
ได้เลย
ขึ้นแล้วจริง
นะ
อื
ขึ้นแล้วจริง
ม
ขึ้นแล้วจริงหนึ่ง
แล้วพี่น้อง
อื
กูเลยนักเลยนะ
มกลิ่นเหมือนเชียงชุน
เดี๋ยวพี่รถใจคนเดียวแล้วมันกินบาป
ไม่ใช่ อันนี้ไวน์มอนเกรสนะครับ
เอาจนดีจนดีจนมาเลย
เคยกินมากกว่านั้นเลยใจเลยใจละ
นี่ นี่ไปแล้วไอ้ตามรอยนะ
เฮ้ย
สองคนหกร้อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่เลิศไล่คนมันมันว่าบ้านไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรามากเลยเหมือนกัน
พี่บอยเอ็นต้องชิมหมอ
อ่านี่
อันเลยพี่ว่านั้นนั่นคือเท่านั้นเลยดินดินเวลาดิน
อ่าเขาเรียกว่าออเดอร์
ไอ้ไอ้ไฟขึ้นนี่
เวลาดินอะดินอันนั้น
ออเดอร์ นี่คือประมาณนี้นะครับนี่คือ
ถึงถ้าเกิดว่าดินค่ายนะขึ้นไปจากนี้นิด
ชิมไว้
นิดนึงครับอ่าประมาณนี้
นึง เยอะไปเยอะไปพี่บอยนั่นก็เยอะไปถึงเถียว
ได้ใช่
ไอ้ขึ้นเร่งก่อน
เข้าไป
เอ่อถ้าว่าเราเอามาใส่บ้านๆก็ประมาณสองเป็กครับ
นิดเดียว โดย
ลงเป็กถ้าเป็นเหล้าขาวก็สี่สิบบาท
แก้วหนึ่งที่สองร้อยห้าสองร้อยห้าถ้าเป็นแก้ว
อันนี้อันนี้
จะเรียก
ปกติ
อันนี้น่า
นะ
ชานี่เลย
จะมากกว่านั้นนะครับอ่าเพราะอันนี้เป็นไวน์เมื่อกี้อ่า
ไม่ จากนี้นะ
ฮะ
คุณพี่บุญเลิศบอกว่าสี่พันแปดนะครับ
ขึ้นไปนิดเดียว นิดเดียว
ผมตามตามตามพี่บุญเลิศนะครับสี่พันแปดที่ไม่จ่ายทีที่ค้างเขาอยู่อะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าแต่ถ้ารินให้ลูกค้ารินประมาณนั้นเลยถ้าเขาซื้อยกขวดอะแต่ถ้าเขาซื้อ
เออน้องกันไม่ได้ชิมตี้
อยากกินบ้าน
ยกแก้วอะนะ
อยากกินบ้านเดี๋ยวได้พอได้เบิ้ลคัดเลย
ไม่เบอร์รถไม่ได้ขับเองมันต้องเบิร์นคลาสครับ รถนั่งมาครับ
กินได้ไหม
ลูกเอาแค่แม่เลย
ไม่อยากกินน้ำแข็งได้ไหม
อืม คือครั้งที่สามนะครับ ยังไม่ขึ้นเลยฮะ
ไม่ได้น้ำแข็งอันมัน
โลมือเขาไว้เฉยเลย
สงสัยเป็นไซนัสแน่
กินน้ำในตู้เย็นลูก
เดี๋ยวนะ แต่ว่าเวอร์เดียวไม่นานก็ต้องกิน
เดี๋ยวตีน้ำออกนะ
อ๋อเหรอ
เออ
นี่กินน้ำแข็ง
รสชาติค่ะพี่บอยรสชาติ
มันจะเขียวอะ
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง แค่ลูกคอเลย
ตอนพอกินเสร็จแล้วมันเจ็บตรงนี้นิดเดียว
รสรสชาติมันผันพืชลองกินแล้ว
มัน
กินมึนนะเนี่ยมึนไอ้เนี่ยนี่
มึนในเบลมึนเนี่ย
มึน
จริง
อ๋อ
ได้
แต่แก้ววายนี่ชิวแป๊บเดียวก็เย็นนะ
ใช่
มันบาง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
แต่ว่าเนี่ยปกติเขาจะใส่ตู้ไว้เลย
โอ
อืม
จะใส่ตู้ไว้เลยของเขา
เคครับเดี๋ยวพบกัน ขวดหน้าแบรนด์ใหม่ครับ ขวดนี้แค่นี้ก่อนครับ